ว้าวแสงแรกกำลังขึ้นแล้วทุกคน <coughs> แสงแรกกำลังขึ้นแล้วกำลังสวยเลย
ถ้าไม่ติดระบบระเบียบอะไรกันบางทีระบบระเบียบเยอะเกิน จนพัฒนาไม่ได้ก็มี
ทุกคนมารอสิ่งนี้นะ ขอบคุณมากค่ะ เดี๋ยวป้าก็ไปอีกตลาดอะ <laughs> ป้าไปทุกวันเลยบางทีมันรีบมันก็ยังไม่ทันได้เอากล้องขึ้นมาถ่ายหรอก แต่วันนี้วันอาทิตย์ของน่าจะขายเยอะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามกันนะคะ แต่ถ้าป้ายังไม่ไปติดตามเดี๋ยวป้าจะไปดูหลังบ้านนะ วันนี้มาทันวันนั้นมาไม่ทัน มาพระอาทิตย์ขึ้นไปอยู่บนยอดนู่นแล้ว อยู่ที่ไหนคะเนี่ย แสดงไม่ได้อยู่บ้านใช่ไหม มาทำงานต่างจังหวัดเหรอ โอ้ย น้องจูนอยู่ไกลมากเลย คิดถึงบ้านแย่เลย
640
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะที่ชอบดูป้า ป้าก็ถ่ายไปเรื่อยๆ ป้าเพิ่งจะมาเริ่มถ่ายคลิปถ่ายอะไร บางทีก็ถ่ายน้องหมาจรที่เอามาเลี้ยงมั่งอะไรมั่ง เข้ามาดูช่องป้านะ เดี๋ยวป้าจะถ่ายคลิป ดีๆให้ดูเพื่อจะได้ทำให้หายคิดถึงบ้านมั่ง โอ้ยอยู่อังกฤษเลยเหรอ ดูบรรยากาศรอบบ้านรอบประเทศบ้านเรานะทุกคนน้องจูนดูนะ โอ้ป้ายังไม่เคยไปลองเลยเขาฉลาด นะ ใช้เวลาเดินทาง ขอบคุณมากนะคะน้องจูน เดี๋ยวป้าจะถ่ายคลิปวิวสวยๆลงให้ดูนะ ใช่ค่ะบ้านเราดีที่สุดอาหารก็อร่อย อยู่ที่นู่นรักษาสุขภาพด้วยนะคะ เอ๊ะทำไมวันนี้ขึ้นช้าจังเลยอ่ะ ไปแล้วทุกคน
ร้านไก่ย่าง
แสงมาแล้ว แสงมาแล้ว
เราเรียกแล้วมันเป็น
เมฆก้อนนั้นมันจะบังเยอะไปหน่อย แสงมันเลยไม่ขึ้น
เคยทำก่อนหน้าหรืออะไรอย่างเงี้ย เราไปแจ้งรัฐ จะชวนพรรคพวกมาจัดการเรา
อ๋อป้าค่อยๆขี่มาค่ะ ป้าไม่ขี่มอไซค์เร็วหรอก วันนั้นป้ามาป้าก็ เปิดกุญแจคาไว้เลย มาจอดไว้ ไฟ แบตหมดต้องโทรตามลูกให้ลูกมาสตาร์ทให้ <laughs> กุญแจก็คาไว้ด้วยนะ <laughs> แต่มันอยู่ในชลประทานมันไม่หายหรอก ขอบคุณนะคะที่เป็นห่วง มีน้องจูเนี่ยที่เข้ามาคุยกับป้าแล้วเป็นห่วงป้าขอบคุณนะคะ โอ้โหแสงแรกของวันนี้ทำไมมันช้าจังเลย ทุกคนเขาเดินได้เหงื่อแล้วป้ายังไม่ได้เหงื่อเลย ป้าไม่อยากเดินเดินแล้วคลิปมัน ไม่เสถียรหรือไงก็ไม่รู้ มันค้างๆเน็ตมันค้าง <coughs> ถ้าโทรศัพท์หล่นลงไปทำไงเนี่ย ไม่เหลือ ไม่เหลือดูดิ จะมาแล้วจะมาแล้วทุกคนเห็นไหม ปิ่มปิ่มอะ โอ้โหมันมีเมฆบังมันก็เลยไม่เห็นเท่าไหร่
नहीं वाला ये बना खा के
खतरनाक।
नमक ना खाए।
บอกแล้วว่าให้เอาน้ำมาผมอยากให้เชื่อข่อยคือข่อยบ่ให้กินน้ำเด้อ โอ้ยดูอาทิตย์ขึ้นแล้วอ่ะ
โอ้ my god มันสวยมาก
ยังไงนั่นวะ
สวยอยู่เลย คนไว้เลย มานั่งก่อนว่าไว้เลย มาไปนี่
เลยกันให้เหรอ
<coughs> คนเริ่มเยอะแล้วนะทุกคน
อ๋อเขาก็จะเขาบน
คนเริ่มเยอะแล้ว
ดีแล้วที่มาช่วยตรงนี้
ทุกคนเดินขึ้นมาเหนื่อยทุกคนนะ
ตายแล้ว
โอ้โหนี่ขึ้นช้ามาก วันนั้นป้ามาขึ้นไปสูงแล้วนะ
โอ้เด้อ หายใจว่า พักหายใจก็เลย
อย่าให้กูไปวิ่งนะ
อะไรไปนอนไม่ต้องยังเลย
นี่มันบังทุกคน
ไม่เดินเหรอ
ไหน เดี๋ยวหนูจะไปเดินทะเล
เหรอ ขึ้นมาถ่ายรูปเฉย
ขึ้นมาถ่ายไลฟ์สดเฉยๆ
เอา
วันนั้นเดินหนูเดินไปดูเดินกลับมาแทบตาย
เออ
<laughs> เดินไปถึงป้อมหลังเลยอ่ะ
เออ
วันนี้ได้กี่รอบแล้วเนี่ย
โอ้ยเพิ่งมา
เอาเลย
เดินแค่นี้ถึงนู่นบางทีก็ถึงแค่ปั๊มนู้นแล้วก็เลี้ยวกลับบางทีก็ถึงสุดนู่นแล้วก็เลี้ยวกลับมา
เออ เหรอ
เอาแค่นั้นนะเอาแค่พอไหว
วันนั้นหนูลองเดินไปนู่น ใช้เวลาชั่วโมง 28 นาที
เออ
เดินไปเดินกลับอ่ะ
เออ เอาแค่พอเดินไหวไง
ไม่ทันไรเลยเหงื่อออกแล้ว
เออร้อนขี้ร้อน ทั้งที่หนาวกับเราร้อนอ่ะ
เออ
ไอ้นี่มาก็ ตอบในแชทดิ
อะไร
จัดการดูยายสา
ดูก่อนดูก่อนเดี๋ยวโดนตก
ถึงแล้วนะเธอ
เดี๋ยวโดนตก
รักนะจุ๊บ
พูดมากมาถ่ายรูป
เจ้าไหน
ดูรอบๆทุกคน คนเริ่มเยอะแล้วนะ เพราะมันจะสายมันสายแล้วคนเริ่มเยอะแล้ว
ถ่ายภาพ
วันนี้เขาเป็นอะไรเนี่ยพระอาทิตย์เนี่ย
คูณสอง
เดี๋ยวว่ากันนะ
มันมีเมฆบังอ่ะทุกคนมันเลยไม่เห็นอะไรที่มันสวยๆเลยโอ้ยเสียใจจัง
หนึ่งสองสาม
อุตส่าห์
เออสวยว่ะ
ตั้งหน้าตั้งตามา
ไอ้กระเป๋า แป๊บหนึ่งสาม
เมฆมันเยอะไปหน่อย
เย้รูปนี้อย่างตึงอ่ะ
<coughs>
สองสาม หนึ่งสองสาม
ตรงนู้
โอเค
นนู่นนู่นนู่นขอบอ่างตรงนู้นน่ะถ้าขี่วนรถวนไปนู้นมันจะมี
ที่ไม่หนาวเพราะว่า
ศูนย์อาหาร
ร้อนเขาเดินมา
เรียกว่าศูนย์อาหารแล้วกันนะ
ไหน
ใช่ค่ะสูง ทุกคนขึ้นมาหอบแหกกันหมดแหละไม่มีใครไม่หอบหรอก
อะไร
ตอนนี้ที่นู่นกี่โมงคะคุณจูน
ว่าแล้ว แต่มันถึงบ้านแล้ว
ใช้กล้อง
เอาครึ่งตัวหรือว่าหมดตัวคืออย่าว่านี่อีกมันเห็นไอ้นั้นไม่สวยเออ ครึ่งตัวเหรอ หนึ่งสองสาม
ทุกคนเราคงไม่ได้เห็นพระอาทิตย์สวยๆแล้วล่ะเพราะเมฆมันบังเนี่ย
สาม
ปกติเขาจะขึ้นมาสูงแล้วนะ
สองสาม โอเค
อ๋อเที่ยงคืนเหรอคะ มันห่างกันกี่ชั่วโมงอะ
เอากดเลยอ่ะ
ยังไม่นอนอีกเหรอ
แต่ว่าอันนี้มันเราเพิ่มแสงเกินไปว่ะดูอ่ะ
เอาอีก
พักผ่อนเยอะๆนะคะ
ถ้าไม่เห็นพระอาทิตย์ เออนี่แหละ หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามโอเค
ทุกคน พระอาทิตย์มันขึ้นมาแล้วล่ะแต่เมฆมันบังไง
60 ปีแล้วเนี่ย
มันก็เลยไม่เห็นอะไรที่มันสวยๆเลยวันนี้โอ้แย่จัง
หนึ่งสองสาม ไป จะเอาเต็มตัวเหรอ เออนี่สวยหนึ่งสองสาม แป๊บนึงปรับแสง
พระอาทิตย์เราก็ขึ้นมาแล้วเมฆมันเยอะไงทุกคนเนี่ยตรงนั้นนะเห็นไหมเนี่ยที่เป็นแสง
สาม
สีทองตรงน้ำเนี่ย
หนึ่งสองสามเจ็ด เออก็สวยอยู่
อ๋อ6 ชั่วโมงเนาะ
อืม
โหต่างกันต้อง6 ชั่วโมง แม่งมันบังอ่ะน้องจูน
นี่คนงาม
มันก็เลย ไม่เห็นพระอาทิตย์ขึ้น
ถ่าย
มันได้เห็นแค่เงาของพระอาทิตย์นี่แหละ
กินน้ำบ่ ไม่เอา
โอ้ยมันมีมด
ไม่อยากถ่ายฉันมาถ่ายแล้วตรงนี้ อันนี้มันไม่สวย background มันไม่สวยมันมีแล้วนั่งต้องนั่งตรงนี้ อย่า ใช่เห็นหญ้าแล้วมัน
อ๋อ แต่ละวันจะต่างกัน7
ไม่สวย
ชั่วโมง 27อ๋อทำไมคะ
ถ้าจะมาฝั่งนี้ มันจะ
อ๋อ ได้ค่ะ น้องจูนไปพักผ่อนเถอะ เดี๋ยวป้าจะไปตลาด เดี๋ยวไปดูตามดูคลิปป้านะ เดี๋ยวป้าจะไปแวะตลาดก่อน ไปพักผ่อนเถอะค่ะ
จะเหน็บทำไมว่าไม่ใส่ทำไมวะ หนึ่งสองสาม
ทุกคนป้าคงต้องลงไลฟ์แล้วล่ะ
หนึ่งสองสาม